Sorry ass D J.
ประเด็นปัญหาในเรื่องของสินค้าบริการด้วยในเรื่องของการเงินการธนาคารด้วยนะคะก็มายืนอยู่กับเราในวันนี้นะคะทั้งสามท่านสามประเด็นในวันนี้นะคะประเด็นแรกก็อยากจะให้ทางผู้เสียหายนะคะได้บอกหน่อยว่าท่านมาหาหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคช่วยเหลือท่านในประเด็นอะไรที่ท่านมีปัญหาเดือดร้อนอยู่นะคะเชิญฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ครับผม ผมครับนายนิพนธ์สิตวงศ์ครับ ที่อยู่หกเก้าบ้านกุดเรือตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ประเด็นที่ร้องเรียนก็ ส่งค่างวดรถหมดแล้วยังไม่ได้ สมุดคู่มือครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือในกรณีที่จ่ายเงินค่ารถหมดนะคะไปกับบริษัทแห่งหนึ่งนะคะในการจ่ายเงินหมดแต่ไม่สามารถได้คู่มือรถเจ้าของบริษัทบอกว่าได้เอาสมุดคู่มือรถรถของเราไปไปกู้เงินจากสถาบันการเงินอื่นค่ะอันนี้เป็นเคสรถที่ซื้อรถจากบริษัทหนึ่งนะคะต่อมานะคะก็เป็นอีกเคสหนึ่งเกี่ยวกับการเงินการธนาคารที่กำลังฮิตฮอตกันในระดับประเทศอยู่นะคะค่ะแนะนำตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมธัญยศพงศ์วรกิตนนท์ครับ คือได้ไปกู้เงิน บอกชื่อบริษัท กับบริษัทศรีสวัสดิ์นะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ไม่ได้คู่สัญญา แล้วก็คิดดอกเบี้ยเกินอัตราพร้อมทั้งสัญญาไม่เป็นธรรมครับก็เลยมาร้องเรียนกับสภาองค์กรของผู้บริโภคครับ ในวันนี้ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างอย่างดีนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนี้นะคะก็เป็นเคสที่ต่อสู้มานานเหมือนกันนะคะก็คือในเรื่องของเคสบริษัทศรีสวัสดิ์นะคะที่ไปกู้เงินแล้วไม่ได้คู่สัญญาไม่ได้สัญญานะคะสุดท้ายเขาบอกว่ามีการออกตั๋วเงินนะคะในการออกตั๋วเงินนะคะอันเคสนี้เราก็ได้ทางหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มีการเอาเข้าอนุกรรมการกลั่นกรองคดีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทั้งสามเคสละค่ะได้พิจารณาในการช่วยเหลือในการมีทนายช่วยเหลือในการฟ้องคดีช่วยโดยหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีสภาองค์กรของผู้บริโภคเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้โดยผู้ร้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญเคสต่อไปเลยนะคะ
ผม นายสมศักดิ์ขามาราม อยู่ที่อำเภอโพชัยตำบลขามเปี้ย เรื่องร้องเรียนเรื่องรถโตโยต้า ไม่ได้ เรื่องรถโตโยต้าไม่ได้ขนาดไม่ได้แบบ ถูกต้อง หรือว่ารถไม่ ขาดตกบกพร่องน้ำมันเครื่องเป็นตม และน้ำไอ้ ควันดำ
ที่ให้เกียรตินะครับร่วมเกียรตินะครับครับในเวทีลำดับต่อไปนะครับ
แล้วผมก็อยากจะเปลี่ยนคันใหม่
ก็ขออนุญาตนะครับ เข้าสู่
และถ้าไม่เปลี่ยนผมขอ
นะครับ
ไอ้คืนเงินให้ผม
หัวข้อนะครับแลกเปลี่ยน
สรุปของเคสนี้นะคะก็คือในเรื่องของซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะคะแต่มีการชำรุดบกพร่องนะคะในการตั้งแต่แรกออกมาก็คือออกออกรถมามีควันดำตั้งแต่ออกมาวันแรกเลยนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาของเคสนี้ที่มาร้องเรียนกับเรานะคะแล้วก็สิ่งที่คุณพ่อคุยก็คือว่าในการน้ำมันเครื่องดำเป็นตมอะไรอย่างนี้นะคะก็มีการไกล่เกลี่ยกันด้วยนะคะอันนี้ก็คือทั้งสามเคสนี้นะคะที่มาในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามเคสนี้ด้วยนะคะที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆที่ทำยังไงถึงมารู้จักหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคเนาะที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปหรือจังหวัดใกล้เคียงต่อไปค่ะต้องขอบคุณ นะคะในวันนี้นะคะที่มีสื่อมาช่วยเรากระจายเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเราในทางติดต่อนะคะติดต่อได้ที่เพจหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะและเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ช่องวันนี้นะคะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์หรือสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์สองสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะขอบพระคุณมากค่ะ